สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ลุงขอเสนอเมนูข้าวโพดอ่อนผัดไก่ เป็นเมนูกับข้าวบ้านๆที่ทำง่ายๆแถมรสชาติอร่อยสุดเลยนะคะ รับรองว่าข้าวจานเดียวไม่พอแน่นอน เข้าไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ มาดูในส่วนของวัตถุดิบกันก่อนนะคะ วัตถุดิบก็จะมีข้าวโพดอ่อน เนื้อไก่ กระเทียมจีน ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาลทราย ผงปรุงรส นำข้าวโพดอ่อนมาหั่นเป็นชิ้นพอคำ แม่ลุงจะหั่นแบบเฉียงนะคะ ข้าวโพดอ่อนสามารถเอามาทำอาหารได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ อ่า บางคนก็เอามาลวกกินกับน้ำพริก หรือว่าจะทำแกงเลียง เอามาผัดน้ำมันหอยก็อร่อยค่ะ บางคนก็ผัดใส่กุ้ง ใส่หมูก็มีนะคะ แต่วันนี้แม่ลุงเลือกใส่เนื้อไก่ ข้าวโพดอ่อนเวลาเขาสุกมาเนี่ยเขาจะมีความกรอบแล้วก็รสชาติหวาน เอามาทำเมนูไหนรับรองว่าก็อร่อยแน่นอนค่ะ ต่อไปเอากระเทียมจีนมาสับ แม่ลุงใช้กระเทียมจีนประมาณ หกถึงแปด กลีบ สับแค่พอหยาบนะคะ เนื้อไก่ใช้เป็นส่วนไหนก็ได้ แม่ลุงใช้เป็นส่วนของสะโพกไก่นะคะ ก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กหน่อย เวลากินจะได้กินได้ง่ายๆ ขั้นตอนในการทำนำกระเทียมจีนมาผัดกับน้ำมันให้ส่งกลิ่นหอม แม่ลุงจะผัดให้ออกไปทางเหลืองเลยนะคะทุกคน พอกระเทียมส่งกลิ่นหอมแล้วก็เหลืองได้ที่ดีแล้วใส่เนื้อไก่ลงไป ผัดเนื้อไก่ให้สุกดีซะก่อนนะคะ ค่อยปรุงรสชาติ ถ้าไม่ชอบเนื้อไก่ก็ใช้เป็นเนื้อหมู หรือว่าเนื้อสัตว์ต่างๆที่เพื่อนๆชอบก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นปลาหมึกกุ้งก็ได้นะคะ พอผัดเนื้อไก่ได้สุกดีแล้วปรุงรสชาติด้วยผงปรุงรส น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี อ่า พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ใส่ข้าวโพดอ่อนลงไป ผัดให้ข้าวโพดอ่อนสุกนะคะ ถ้ารู้สึกว่าแห้งจนเกินไปให้เหยาะน้ำได้ ผัดไปผัดมาก็รู้สึกว่าแห้งจนเกินไป เดี๋ยวแม่ลุงขอเหยาะน้ำหน่อย ผัดต่อให้สุกเลยค่ะ นี่ขนาดเป็นกับข้าวบ้านๆนะคะ กลิ่นนี่หอมฟุ้งเลย พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูข้าวโพดอ่อนผัดไก่ เป็นเมนูกับข้าวง่ายๆ ใครทำก็อร่อยแน่นอนค่ะ รสชาตินี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะ ถูกใจทุกวัยแน่นอน เพราะว่ารสชาติเขาจะมีความละมุนกลมกล่อม เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อยากให้ทุกคนลองไปทำกันดู ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงช่องครัวกัณฐมณี Channel ด้วยนะคะ